ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือบล็อกของเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าน้ำตกผาน้ำหยดหมู่ 14 นะครับตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อันนี้ชาวไทย 60 บาทสำหรับผู้ใหญ่เด็ก 30 แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยผู้ใหญ่ 300 เด็ก 150 นะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงนะครับถึงบ่าย 3 โมง นี่ทางเข้าก็เป็นแบบนี้ ทุกวันเจ้าหน้าที่จะแจ้งนะครับว่าปริมาณน้ำเท่าไหร่ อย่างเช่นวันนี้นะครับที่เห็นป้ายไหมครับ วันนี้ปริมาณน้ำก็คือ 75% นะครับ แล้วน้ำตกแห่งนี้จะเปิดปีละครั้งนะครับสำหรับปี 2568 เปิดวันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับสำหรับสิ่งที่ห้ามเอาเข้าไปก็คือแอลกอฮอล์และก็อาหารเข้าไปได้เฉพาะน้ำดื่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเข้ามาตรงนี้นอกจากค่าใช้จ่ายของอุทยานแล้วเนี่ยมาตรงวิสาหกิจชุมชนก็ยังมีค่าจอดรถ50 บาทนะครับสำหรับรถยนต์รถจักรยานยนต์ 20 บาท แล้วก็มีค่านำพาไปกลับอีก 20 บาทนะครับ จากจุดจอดรถมาถึงจุดทางเข้าที่จะต้องมาซื้อตั๋วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในส่วนของค่าไกด์นำทางเนาะเท่าไหร่
ใช่ครับ 200ครับ
ไกด์นำทาง 200 เนี่ยกี่คนต่อกี่คน
ต่อหนึ่งกลุ่มประมาณ10คนครับ
10 คน 200
ที่ไกด์สามารถดูแลได้ทั่วถึง
ก็คือไกด์1คนเนี่ยจะนำกรุ๊ป10 คน
ครับ
ไกด์ก็เป็นไกด์ของชาวบ้านเนาะ
เป็นชาวบ้านแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะมีนักเรียนมาหารายได้ประมาณนั้นครับ
เป็นชาวบ้านเป็นนักเรียนในหมู่บ้านเนี่ยนะ
เรียนในหมู่บ้านครับ
ของหมู่ 14หมู่14บ้านผาน้ำหยด
ครับ ครับ
ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะเขตอุทยานทำไมมาคุมถึงท่ายางใช่ครับตรงนี้เป็นเขตติดต่อของอำเภอท่ายางกับแก่งกระจานก็เลยเป็นจุดที่อยู่ในเขตของทางขึ้นเนี่ยอยู่ท่ายาง
ทางขึ้นยุทธยาน
แต่ตรงนี้เป็นแก่งกระจานใช่ไหม
เป็นของอุทยาน
อุทยานนะ
ครับเพราะอุทยานแก่งกระจานจะกิน
พื้นที่หล
พื้นที่ครับเขตดูแล
ายอำเภอนะครับ อย่างหนองยาป้องก็อยู่น้ำตกแม่กระดังลาทางขึ้นหนองยาป้อง
ครับ
แต่พอขึ้นไปถึงน้ำตกแม่กระดังลา
เป็น
ก็อยู่ในเขตอุทยานนะครับป่าเดงตรงนั้นอยู่ตำบลป่าเดงแก่งกระจานตรงน้ำตกอะไรน้ำตกป่าละอูอยู่
น้ำตกปลาละอูครับ
น้ำตกป่าละอูอยู่หัวหินอยู่หัวหิน แต่พอเข้าป่าละอูก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเหมือนกันนะครับ เราจะบันทึก เส้นทาง ตั้งแต่ เดินเข้ามาให้ท่านผู้ชม ได้ชมสภาพนี่นะครับ ทางเดินก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะบันทึกยาวๆไปนะครับ บางช่วงอาจจะมีเสียงเหนื่อยบ้างนะครับ บางช่วงอาจจะหยุดพูด ให้ท่านได้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ถางกันแล้วใช่ไหมป่าเนี่ย
ทางเลยครับ
คือก่อนที่จะเปิดนะก็มีชาวบ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ ถากถางป่าให้เป็นทางเดินเพราะว่า เปิดปีละครั้งนะครับ ปล่อยให้พักฟื้น ธรรมชาติแล้วก็ ช่วงที่ปิดเนี่ยคือไม่มีน้ำตกด้วย ปีนี้คาดว่าจะมีสักกี่เดือน เดือนหนึ่งได้แน่นะ
น่าจะอยู่ประมาณปีใหม่
2 เดือนนะ
ครับประมาณ2 เดือน
พฤศจิกาธันวาท่านผู้ชม
ครับพฤศจิกาธันวา
เพราะว่าถ้าไม่มีน้ำตก ก็ต้องปิด
ครับแต่ว่าอยู่ที่ปริมาณที่ว่าจะมีฝนตกเพิ่มมาไหม ถ้ามีฝนตกเพิ่มมาก็ยืดอายุได้ไปอีกครับ
อ๋อ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่2นะ
ครับ
ปีแรกก็คือปีที่2ของอะไรของการเปิดเป็นป่าสันทนาการ
ของการ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะไม่ได้เปิดเป็นป่าสันทนาการก็ ท่านที่เคยมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องเสียค่าเข้าอุทยาน อันนี้ก็เป็นลำธารแรกนะท่านผู้ชม เดินมาลงเขานะ
เมื่อกี้ที่
แล้วก็
เขาโทรมาแล้วผู้ใหญ่เขาโทรมา
นี่
ผมก็ตอนนี้เพิ่งเจอเหตุเลยอะ
เดินเลาะเลาะ เหตุผลที่ว่าทำไมต้องมีไกด์ก็แบบนี้แหละครับไกด์ก็จะคอยแนะนำว่าเดินตรงไหนถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่ามีเส้นทางช้างเขาเดินผ่านด้วยคือบางทีคนที่ไม่เคยมาอาจจะแยกไม่ถูกว่าอันนี้ทางที่เราต้องไปนะหรือว่าเป็นทางช้าง
เดินตรงไหนบางทีลื่น
สาเหตุที่ว่าต้องมีไกด์พาครับ เพราะว่าเด็กบางคน
ช้างหลักๆเลยคือมีสัตว์ป่า
มีครับมี
สัตว์ป่าอันนั้นก็คือช้างเอาง่ายๆช้างแน่นอน
ครับครับมีช้างแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาอุทยานเขาจะคอยดูแลให้ก่อนทุกวันครับ
ก่อนที่จะเปิด
ครับก่อนที่จะเปิด
9 โมงเช้า แต่ช้างจะมาอีกทีก็ตอนเย็นๆเนาะ
คือช่วงเนี้ยก็คือเจ้าหน้าที่ช่วยกันผลักดันไม่ให้เข้าบริเวณใกล้เคียงครับแต่ว่าบางทีอาจจะมีลงมาประมาณนั้นครับ
อ๋อ ทีนี้ถ้าหลงมาแล้วท่านเดินกันเองเนี่ยเจอช้างท่านทำอะไรไม่ถูกหรอกครับท่านก็จะหนีคนละที่คนละทางใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อาจจะกลายเป็นหลงป่าได้เพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่จะต้องมีไกด์นำทาง1กรุ๊ปประมาณ10คน200 บาทก็ตกคนละ20 บาทเนาะเฉลี่ยกันนะ
ครับใช่บางทีเข้ามากรุ๊ปหนึ่งสองคนสามคนเขาก็ช่วยกันหารกัน
5 คน200ก็คนละ 40 10 คน200คนละ20ประมาณนี้ครับ
ครับ
ค่าใช้จ่ายเอามี3ส่วน1ที่จอดรถ รถเครื่อง20 รถยนต์
เนี่ยทางแบบเนี้ยจะเป็นทางช้างครับเนี่ย
50อันนี้ด่านช้าง
ใช่ด่านช้างเนี่ยคือบางทีนักท่องเที่ยวเขาแบบ
เนี่ยด่านช้าง อยากเดิน
เขาคิดว่าทางคุณจะไปชนกันได้อะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
นี่เห็นไหม มาเนี่ยมันจะมีทางแยก2-3 ทางถ้าท่านเดินเองเนี่ยอาจจะเดินไปผิดทางนะครับ
สาเหตุที่ต้องมีไกด์คอยนำคอยอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ เดินสบายๆนะไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าสองข้างทางท่านก็จะเห็นเนี่ยครับต้นไม้ หลากหลายพันธุ์นะครับ แล้วก็บางทีต้นไม้เนี่ย ความจำเป็นของการมีไกด์อีกต้นไม้บางชนิดจับไม่ได้อีก ถูกไหม
ใช่ครับ
คัน ไกด์ก็จะบอกไว้ตรงนี้อย่าเดินผ่านนะเดี๋ยวโดนคันอะไรเงี้ยประมาณนี้ นี่เดินตามเวลาจริงนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีเนี่ยข้างหน้าก็จะมีผีเสื้ออยู่บ้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆ คึ้มๆ แนะนำว่าเดินช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ ดู ซ้ายดูขวา นะครับ เดินรีบไปก็จะเหนื่อย เดินช้าๆก็จะได้ สัมผัส ออกซิเจนหรือโอโซน ของป่านะครับ เพราะว่ากลางวันต้นไม้ก็จะขายออกซิเจนนะครับทำให้เกิด ร่างกายเราได้รับ ออกซิเจนได้มากขึ้นหรือเรียกว่าโอโซนนั่นเองนะครับ เดินช้าๆก็ไม่เหนื่อยนะครับ บันทึกคลิปไว้เนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ ชม ตั้งแต่ต้นนะครับ จนจบแหละเดี๋ยวจะ พา ให้ดูเส้นทางจนจบครับถือกล้องไปด้วยเดินไปด้วยนะครับ เนี่ยบางส่วนก็จะมี รากไม้เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการวางเท้านะครับ